สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะเข้าสู่ช่องนำมาฝากกันนะคะขอบคุณค่ะสำหรับการกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามนะคะ สำหรับเรื่องที่จะนำมาฝากกันในตอนนี้ยังคงเป็นเรื่องของพระนารายณ์ พระนารายณ์ที่เป็นหนึ่งในเทพตรีมูรติตามความเชื่อของศาสนาฮินดูซึ่งเทพมูรตินี้จะมีอยู่ด้วยกันสามคนนะคะคือพระศิวะพระนารายณ์และก็พระพรหมหรือว่าพระพรหมานะคะซึ่งพระนารายณ์เนี่ยจะมีการอวตารนะคะหรือว่าแปลงเนี่ยนะคะลงไปช่วยโลกมนุษย์ในยามที่เดือดร้อนในตอนนี้ก็มาถึงปางที่เจ็ดแล้วนะคะปางที่เจ็ดนี้จะมีชื่อว่ารามจันทราวตาร ซึ่งในตอนนี้ค่อนข้างที่จะยาวนะคะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวจะขอแบ่งเป็นตอนๆแบ่งเป็น part part แล้วกันนะคะ ปางที่เจ็ดรามจันทราวตาร ตอนที่หนึ่ง ปางที่เจ็ดรามจันทราวตารเรื่องราวอวตารปางที่เจ็ดแห่งพระนารายณ์นี้ค่ะมีแถลงไว้ในคัมภีร์รามายณะ ซึ่งกล่าวถึงการทำสงครามต่อสู้ระหว่างมนุษย์กับอสูร โดยมีพระรามหรือว่าพระรามจันทร์เป็นผู้นำฝ่ายมนุษย์และทศกัณฐ์เป็นผู้นำฝ่ายอสูร อันที่จริงเรื่องราวของพระรามกับทศกัณฐ์นั้นค่ะมีอยู่ในคัมภีร์ต่างๆมากมายหลายฉบับด้วยกัน ฉบับที่เป็นหนังสือกาพย์ภาษาสันสกฤต ที่เก่าแก่ที่สุดและสำคัญที่สุดเชื่อกันว่าพรหมฤษีวาลมิกิเป็นผู้รจนา สำหรับในรามเกียรติ์ของไทยเรียกพรหมฤษีท่านนี้ว่าวัชมฤคี ในหนังสือรามายณะเองนั้นค่ะไม่มีข้อความบ่งชี้ว่าได้แต่งขึ้นเมื่อใด แต่พวกปราชญ์ยุโรปเกี่ยวอะไรด้วย ได้พิจารณานะคะในทางโบราณคดีแล้วก็วรรณคดีแล้วก็สันนิษฐานว่าเป็นเรื่องราวที่ผูกขึ้นเมื่อประมาณ สองพันสี่ร้อย ปีเศษล่วงมาแล้ว หรือราวต้นพุทธกาล ก่อนที่จะได้ถูกรวบรวมขึ้นเป็นเรื่องราวที่สมบูรณ์นั้นน่าจะเป็นตำนานอยู่แล้วและได้เล่าถ่ายทอดกันต่อๆมาหลายชั่วคนจึงได้เขียนเป็นลายลักษณ์อักษรและก็ใช้เป็นคัมภีร์สำคัญทางศาสนาสืบมา คือเรื่องมันอาจจะเป็นมาก่อนแล้วเหมือนเรื่องพื้นบ้านของเรานะคะแล้วก็มาผูกเป็นเรื่องราวเก็บรวบรวมให้มันเป็นเรื่องราวกลายเป็นคัมภีร์ทางศาสนา ซึ่ง มีถ้าเกิดว่าเราศึกษาลึกๆแล้วเขาบอกว่ามันไม่เฉพาะการยกทัพรบกันแต่ว่าเป็นการใช้ชีวิตนะคะคล้ายๆกับขุนช้างขุนแผนของของของไทยเรานะคะเพราะว่าถ้าเราไปดูขุนช้างขุนแผนหรือว่าไปอ่านขุนช้างขุนแผนเนี่ยจะเห็นได้ว่าในขุนช้างขุนแผนเนี่ยมันเป็นวิถีชีวิตการดำรงชีวิตของคนในยุคนั้นสมัยนั้นนะคะ หนังสือรามายณะมีอยู่หลายนิกายที่สำคัญมีสองนิกายคืออุตรานิกายและองคนิกายคือองคนิกายเนี่ยจะเป็นฉบับเบงกอลซึ่งอุตรานิกายเนี่ยเป็นหนังสือที่เก่ากว่า แล้วก็มีข้อความเสริมแต่งน้อยกว่าองคนิกาย รามายณะเป็นมหากาพย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดหนึ่งในสองเรื่องของอินเดียอีกเรื่องก็คือมหาภารตยุทธ ไว้วันไหนมีโอกาสนะคะก็จะได้นำภารตยุทธมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันนะคะซึ่งชาวฮินดูเนี่ยนับถือว่าเป็นคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ใครได้อ่านหรือว่าได้ฟังแล้วก็จะล้างบาปได้ถึงขนาดนั้นเลยนะคะความเชื่อของคนฮินดูในประเทศอินเดียปรารถนาสิ่งใดก็จะสมความปรารถนาจะเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละเป็นที่นับถือทั้งในโลกนี้และโลกหน้าตลอดถึงชั้นลูกชั้นหลาน และเมื่อลาโลกนี้หรือว่าตายไปแล้วนะคะก็จะได้ไปสู่สวงสวรรค์ เมื่ออารยธรรมทางด้านวรรณกรรมและศาสนาของอินเดียได้แพร่หลายมาสู่ประเทศแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เรื่องรามายณะก็ได้มาเป็นที่รู้จักของคนประเทศนั้นเช่นกันซึ่งก็คือต้นเค้าแห่งเรื่องรามเกียรติ์วรรณคดีชั้นสูงของไทยเราด้วย เนื้อเรื่องในปางรามจันทราวตารที่บันทึกอยู่ในรามายณะนั้นมีอยู่ว่าท้าวทศรถกษัตริย์เชื้อสายสุริยวงศ์ผู้ครองนครอโยธยาริมฝั่งแม่น้ำสรยุแคว้นโกศล มีมเหสีสามองค์คือหนึ่งนางเกาสัญญา แปลว่านางชาวโกศล ซึ่งก็แสดงว่ามเหสีอันดับแรกของท้าวทศรถนี้เป็นชาวโกศล เช่นเดียวกันกับท้าวเธอ แต่ในรามเกียรติ์ของไทยเราเรียกนางว่า เกาสุริยา สอง นางสุมิตรา ในรามเกียรติ์เรียกว่าสบุตรและสามนางไกเกยีซึ่งก็แปลว่านางชาวเกไกเป็นธิดาของท้าวอัศวบดีกษัตริย์แห่งแคว้นเกไก ในรามเกียรติ์เรียกนางว่าไกเกสี ท้าวเธอมีพรั่งพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างจะขาดก็แต่โอรสผู้จะมาสืบราชวงศ์เท่านั้น เรื่องนี้ก็ทำให้ท้าวทศรถนั้นกังวลใจไม่น้อย จึงปรึกษาเหล่าอำมาตย์ข้าราชบริพารว่าจะทรงทำพิธีอัศวเมธคือการบูชายัญด้วยม้า เพื่อขอลูกเหล่าอำมาตย์ก็เห็นด้วยและสุมันตระ ในรามเกียรติ์เรียกว่าสุมันตัน ผู้เป็นสารถีประจำพระองค์ของท้าวทศรถได้ทูลเสนอให้ทรงเชิญฤาษี ฤษยสริงหรืออิสีสิงห์ มาประกอบพิธี โดยเล่าถึงประวัติของฤาษีตนนี้ว่า ฤาษีฤษยสิงห์เป็นบุตรพระพิพานทกะมุนี หลานพระกัสยปะเทพบิดร เนื่องจากมีมารดาเป็นนางเนื้อจึงมีเขาเล็กๆที่หน้าผากเขาหนึ่ง ในรามเกียรติ์ว่าฤาษีตนนี้มีหน้าเป็นเนื้อเลยทีเดียว และเรียกชื่อว่ากะไลโกฏ พระฤษยสิงห์ คือฤษยะนี้แปลว่ากวาง ส่วนสิงห์ก็คือเขานะคะ มีกำเนิดและก็เติบโตขึ้นในป่า นอกจากบิดาแล้วนะคะ ก็ไม่เคยได้พบเห็นมนุษย์อื่นเลย และเป็นฤาษีที่เข้าฌานบำเพ็ญตบะเป็นนิจ ต่อมาค่ะแคว้นองคราชเกิดภัยฝนแล้ง ปุโรหิตและชีพ่อพราหมณ์จึงแนะนำให้ท้าวโลมบาท ในรามเกียรติ์เรียกว่าโรมพัด ผู้เป็นราชาแห่งแคว้นไปเอาตัวฤาษีฤาษียสิงห์มาทำพิธีขอฝน ท้าวโลมบาทก็คิดอุบายให้แต่งพลับพลาอย่างวิจิตรงดงาม เป็นที่ประทับของนางสารตา ซึ่งเป็นราชธิดา แล้วจัดหานางนครโสเพณีก็คือหญิงงามเมืองทั้งหลายหลายคนค่ะ ให้ไปล่อลวงฤาษีฤาษียสิงห์ถึงอาสมในป่า ฝ่ายฤาษีฤาษียสิงห์พอได้พบพวกหญิงสาวผู้มายั่วยวนและก็ได้แต่ต้องกายแล้วก็ติดใจ และเมื่อถูกบิดาถามว่าทำไมจึงไม่เอาใจใส่ต่อการบำเพ็ญเช่นเคยมา ฤาษีผู้เพิ่งเคยเห็นผู้หญิงเป็นครั้งแรกในชีวิตก็ตอบว่าตนได้พบมนุษย์พวกหนึ่งซึ่งมีรูปโฉมน่าดูดวงหน้าสวยในตางามเนื้อนุ่มหน้าอกเต็มและรูปกายอ่อนช้อยผิดจากตน เป็นที่น่าพึงใจยิ่ง พระพิพานทกมุนีจึงบอกลูกว่าสิ่งนั้นคือหมู่มารที่คอยมาประจนให้เสียพรหมจรรย์เพราะฉะนั้นอย่าได้คบหาอีก แต่พอบิดาไปพ้นอาสม ฤาษีฤาษียสิงห์ก็ออกไปพบกับหญิงสาวเหล่านั้นอีกจึงถูกล่อลวงจนออกไปพ้นแนวป่าและเมื่อไปถึงพลับพลาของท้าวโลมบาทก็ถูกจับตัวถวายท้าวเธอ ท้าวโลมบาทซึ่งหวังความช่วยเหลือจากฤาษีกล้าตบะตนนี้ก็พูดจาเอาอกเอาใจเป็นอย่างดี แถมสัญญาว่าจะยกนางสารตา ในรามเกียรติ์เรียกว่าอรุณวดีนะคะผู้เป็นราชธิดาให้ฤาษีฤาษียสิงห์พออกพอใจในความงามของราชธิดาของท้าวโลมบาทจึงยินยอมเข้าไปในนครหลวงของแคว้นองคราชและทำพิธีขอฝนให้จนสำเร็จแล้วสยุมพรกับราชธิดาสารตาอยู่ด้วยกันอย่างแสนสุขสืบมา พอได้ฟังเรื่องราวของฤาษีฤาษียสิงห์แล้วค่ะท้าวทศรถก็พอพระทัยจึงปรึกษาพระฤาษีวสิทธิ์ผู้เป็นปุโรหิตแห่งนครอโยธยาว่าทำตามข้อเสนอของสุมันตระสารถีนี้ดีไหมพระฤาษีวสิทธิ์ก็ตอบว่าดี ท้าวทศรถจึงเสด็จไปหาท้าวโลมบาทขออนุญาตเชิญฤาษีฤาษียสิงห์ไปยังอโยธยาเพื่อช่วยทำพิธีขอลูกท้าวโลมบาทก็ยินดีอนุญาตท้าวทศรถจึงเชิญฤาษีฤาษียสิงห์และนางสารตาไปยังนครอโยธยา พอเริ่มฤดูวสันต์หรือว่าฤดูใบไม้ผลิค่ะท้าวทศรถก็รับสั่งให้จัดพิธีอัศวเมธขึ้นณริมฝั่งด้านทิศเหนือของแม่น้ำสรยุโดยมีพระฤาษีวสิทธิ์และฤาษีฤาษียสิงห์ช่วยกันดูแลพิธีและมีฤาษีเลื่องชื่อมาช่วยพิธีอีกหลายตนเช่นฤาษีวามเทพฤาษีสุยัญยะฤาษีชวาลี นอกจากนี้ก็เชิญกษัตริย์ของแคว้นพันธมิตรมาร่วมงานด้วยเช่นท้าวศรีรทัศน์หรือว่าท้าวชนกแห่งมิถิลาแคว้นวิเทหะ กษัตริย์แห่งพาราณสีแคว้นกาสีท้าวอัศวบดีแห่งแคว้นเกไกท้าวลมบาทแห่งแคว้นองคราช กษัตริย์แห่งแคว้นมคธและท้าวพญาผู้ครองแคว้นในบุรพเทศสินธุเทศโสวีรเทศสุราษฎร์และทักษิณเทศ เมื่อทุกอย่างพร้อมสรรพและได้ฤกษ์ดีแล้วก็เริ่มพิธีปล่อยม้าอุปการโดยการบูชาไฟและฉลองพญาม้าต้นตัวสำคัญและก็ปล่อยม้านั้นให้เดินไปในแคว้นต่างๆพร้อมกับมีกองทัพติดตามไปด้วย เมื่อม้าไปถึงที่ใดผู้ครองแว่นแคว้นแห่งนั้นจะต้องต้อนรับม้าถ้าทำร้ายหรือจับม้าไว้กองทัพที่ติดตามม้ามาจะเข้าโจมตีทันทีพอครบกำหนดหนึ่งปีก็พาม้าต้นตัวสำคัญนี้กลับยังที่ทำพิธี แล้วจัดงานเลี้ยงฉลองอย่างใหญ่โตแล้วก็บูชา และบูชายันสัตว์ที่เหมาะสมทั้งเล็กใหญ่สามร้อยตัว ส่วนพญาม้าต้นตัวนั้นนางเกาสัญญามเหสีเอกของท้าวทศรถเป็นผู้ลงมือฆ่าและต้องเฝ้าศพม้าอยู่ตลอดหนึ่งคืนพร้อมด้วยนางสุมิตรากับนางไกเกยีและนางสนมกำนัน ฝ่ายฤาษีชีพราหมณ์ก็พากันให้พรสามมเหสีแล้วจัดการพาพาชีแหวะเอาเครื่องในเผาจนไหม้เนื้อกองไม้มะเดื่อเพื่อพลีเทวันนอกนั้นกองเพลิงอื่นดืนดาดเรียงอีกเล่าเพื่อเผาสัตว์ใหญ่น้อยทั้งสามร้อยพลีในราตรีตลอดพอเช้ารุ่งขึ้นค่ะสามมเหสีก็สรงน้ำชำระพระกายแล้วเข้าเฝ้าพระสวามีฤาษีฤาษียสิงห์จึงตั้งพิธีพลีกรรมอัญเชิญเทวดาเพื่อขอลูกให้ท้าวทศรถ เหล่าทวยเทพที่มายังที่ทำพิธีตามคำอัญเชิญก็ตอบว่าท้าวทศรถจะได้โอรสสมความประสงค์แล้วพระอินทร์ก็นำเหล่าเทวดาทั้งหลายไปเข้าเฝ้าพระพรหมาที่พรหมโลกทูลว่าราพนาสูร คือเป็นชื่ออีกหนึ่งชื่อของทศกัณฐ์ ที่ทศกัณฐ์ได้ชื่อนี้ก็เพราะมีอยู่คราวหนึ่งนะคะทศกัณฐ์เนี่ยกำเริบใจต้องการจะทำให้พระศิวะกลัวจึงตรงเข้าถอนเขาไกรลาศแต่ว่าพระศิวะเนี่ยกดเขาไว้ด้วยนิ้วพระบาทเพียงนิ้วเดียวมือและก็แขนของทศกัณฐ์ก็ถูกทับไว้ใต้เขาได้รับความเจ็บปวดอย่างยิ่งและตอนนี้เองทศกัณฐ์ได้ส่งเสียงร้องดังน่าสยดสยองจึงได้นามว่าราบ หรือราวณะที่แปลว่าร้องจากนั้นค่ะพวกอำมาตย์มนตรีก็พากันแนะนำทศกัณฐ์ให้ทูลขอโทษพระศิวะทศกัณฐ์จึงสวดสรรเสริญพระศิวะอยู่นานหลายพันปีในที่สุดพระศิวะจึงทรงเมตตาปล่อยทศกัณฐ์ให้หลุดจากเขาได้ หลังจากนั้นก็เที่ยวก่อกวนโลกมนุษย์และสวรรค์จนเดือดร้อนไปทั่วเพราะถือดีว่าได้รับพรจากพระพรหมา อันว่าสุระทั้งอสูรคณะทันอีกปีศาจเลิศฤทธิ์ยามรบรับประมูลแรงต่อกันแห่ยาฆ่ามันได้สิทธิ์สมใจพระพรหมาก็ตอบเหล่าเทวดาว่ายังเหลืออีกทางหนึ่งคือทศกัณฐ์เนี่ยดูหมิ่นความสามารถของมนุษย์จึงไม่ได้ขอพรป้องกันไว้ดังนี้หากจะคิดผลานลาภคนและข้าคงสุดชีพลงเหล่าเทวดาได้ฟังก็พากันยินดีพอดีเวลานั้นพระนารายณ์ทรงครุฑเสด็จมาสู่เทพชุมนุมเหล่าทวยเทพก็เลยทูลอัญเชิญให้อวตารมาเกิดเป็นโอรสของท้าวทศรถเพื่อมาปราบราพนาสูร ซึ่งพระนารายณ์ก็ทรงรับอัญเชิญ จึงมีอสูรตนหนึ่งผุดขึ้นกลางกองไฟกลางมณฑลพิธีที่ฤาษีฤาษีสิงห์กำลังทำพิธีขอลูกให้ท้าวทศรถอยู่ อสูรตนนี้มีลักษณะ อสูรตนหนึ่งซึ่งผุดขึ้นจากไฟร่างกายใหญ่กำยำสีกายดำกำแหง นุ่งห่มแดงแสงฉานเสียงดังปานเพรี มีผมยาวราวขน สีหราชตนเติบใหญ่ที่กายใสประจักษ์สุภลักษณ์นานาแต่งอาภรณ์สวรรค์กายสูงทันคีรี เดินท่วงทีเทียมพยัคฆ์สง่านักถนัด ทั้งสองหัตถ์ประคองหม้อทองใส่อมฤตศักดิ์สิทธิ์ของพรหมา ในหนังสือบ่อเกิดแห่งรามเกียรติ์นะคะว่าสิ่งที่อสูรตนนี้ถือนั้นเป็นโถทองปิดฝาเงินบรรจุทิพยปายาหรือข้าวที่หุงเจือด้วยน้ำนมและน้ำตาลส่วนในรามเกียรติ์ว่าเป็นถาดทองบรรจุข้าวทิพย์สี่ก้อน แล้วอสูรตนนั้นก็เดินเข้ามาแสดงตนว่าเป็นทูตของพระพรหมาและก็ส่งหม้อทองให้แก่ท้าวทศรถ พอท้าวทศรถรับหม้อทองมาไว้อสูรก็หายตัวไป ท้าวทศรถจึงจัดการแบ่งน้ำอมฤตให้มเหสีทั้งสามดื่ม ก็เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีขอลูกเพียงเท่านี้หลังจากนั้นไม่นานนะคะสามมเหสีของท้าวทศรถต่างก็ทรงพระครรภ์สร้างความยินดีแก่ท้าวเธอเป็นอย่างยิ่ง ฝ่ายเทวดาก็ไม่อยู่นิ่งเฉยค่ะ ต่างก็ได้สร้างบุตร ซึ่งก็ในบ่อเกิดแห่งรามเกียรติ์นั้นว่าแบ่งภาคมาเป็นบุตร เตรียมไว้เพื่อเป็นบริวารของพระนารายณ์อวตารในภายภาคหน้า เพื่อที่จะช่วยเป็นกำลังในการปราบทศกัณฐ์ดังนี้ อันบุตรท้าววัชรีคือพาลีราชาจอมวานรทั้งหลายกายใหญ่เยี่ยมปานเขา เท่ามเหนทระบรรพตอันโอรสรวีคือสุครีวราชผู้เก่งกาจเที่ยงถนัด พระพฤหัสบดีมีลูกชื่อตาระฉลาดรู้สิ่งศัพท์นนผู้เป็นช่างงานรู้การอีกช่างคิดลูกวิศวกรรมมานินกายาแดงดีลูกอัคคีจำรัดส่วนอัศวินสองไซให้โอรสเป็นสองพี่น้องปรองดองจิตหนึ่งทวีวิทย์เก่งแสนหนึ่งแมนทักแก่นกล้าฝ่ายวานรสุเสนเป็นลูกพระวรุณสุนทรเทพเจ้าน้ำสะรับล้ำแข่งขันลูกประชันเจ้าฝนส่วนขุนพลเรืองนามนามว่าหนุมานเรืองรานฤทธิ์ศักดาลูกพระพายุแรง